สวัสดีครับ มาพบกับช่องของเรากันอีกแล้วนะครับ ช่อง
ปื้มโปรด
Pluemprod
โลเล่น
โดดเล่นนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันด่านอะไรครับผม
นี่จะปิดนะเฮ้ยไม่ใช่
<laughs> เราหนีจากเท็ดดี้ใช่ไหมหนีเอาตัวรอดจากเท็ดดี้ให้ได้
นี่ทางนี้เดินไปยังไม่ได้
เริ่มยังไง ต้องหนีใช่ไหม
หนีเท็ดดี้เราต้องไปหากุญแจก่อนเพื่อมาเปิดประตู
หากุญแจ อ๋อ ข้างบนมันมีเวลาจับ จับเวลานี่ใช่ไหม
แต่เวลาถ้าหมดเวลาเท็ดดี้แพ้มั้ง
สามนาที เอาล่ะเรา
เราต้องจับเด็กดิ
เราต้องอย่าให้เขาเจอใช่ไหม
แคท
อย่าให้เท็ดดี้เจอ
อย่าถ้าเท็ดดี้
มีช่องมุดด้วย
ถ้าแคท
ออกจากพื้นที่
ถ้าเหลือคนอ่ะเท็ดดี้จะแพ้
แล้วเราต้องไปตรงไหนฮะ
เราต้องไปหากุญแจนี่ไง
ผู้เล่นอื่นไม่มีเลยเหรอ
ได้กุญแจ ได้กุญแจสีฟ้าแล้ว
กุญแจ เราได้กุญแจไปทำอะไรได้บ้าง
เปิดประตู
เปิดประตู เปิดไป เปิดประตูใครอะ
เปิดประตู
ไหนอะประตู
เออเป็นไงไม่ใช่
มุด มุดท่อ มุดท่อ มุด อุ้ย ห้องนี้มันมืดจังเลยอะ มันคือห้องอะไร
ถ้าไม่ล่ะ
ห้องนอนเหรอ นั่นไงมาแล้ว ตาแดงมาเลย
เทดดี้เอฟเอฟเอฟ
นี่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  จะทันไหมอะ นี่คือห้องน้ำ มาแอบมุดไปมุดมาไปโผล่ห้องน้ำเฉยเลย
ไม่มีไหมอ่ะ กลัวมันโผล่มาจากห้องเนี้ยแอบเข้าไปในนี้ก่อน
ไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้
มันถ้ามันเข้าห้องน้ำเราก็อยู่ตรงนี้อยู่
เมื่อกี้เดินสวนกับเราไปนี่
แคดดี้แคดดี้
นั่นไงนั่นไงนั่นไง โดนไล่จับอยู่เพื่อนคนอื่นโดนไล่จับอยู่ ถือกุญแจคนละอัน
เอ้ยเขาอยู่อยู่
ไปไหนไปไหนไปไหน นี่คือบ้าน เอ้ย มาแล้ว เอา ถ้าเราเข้าบ้านนี้ โอ้ยนั่น
เอ้ ยเอ้ย
นั่นเรียบร้อย
เราต้องเข้าบ้านไปเดี๋ยวเข้าไม่ได้
ถ้าเข้าบ้านนั้นเมื่อกี้เหมือนมันจะหันหลังกลับนะ พอเราออกมามันก็โผล่มาเลย นี่เริ่มกันใหม่เลยใช่ไหม
อุ้ยเฮดดี้
โอ้ แพ้ร้องไห้เลย
อุ้ยร้องไห้เย่
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ นี่
เออดูหมีตรงนั้นดิ
ไหนอะ
นั่นหมีตรงที่อยู่หน้าต่าง
อุ้ย จริงๆด้วย มันแอบดูเราอยู่ เราดูทีวี
นี่หมี
เราดูทีวีแล้วตามันแดงๆอ่ะ
หมีตัวนี้ไง
ตัวนี้เหรอ สีเหลืองๆ ตาแดงๆ
เรายังเปลี่ยนตัวอย่างนี้ไม่ได้เราต้องไปหาจิ๊กซอว์ให้เยอะๆ
ต้องไปเก็บจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์ที่มันต่อ
เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวใช่ไหม
ใช่
ไม่งั้นเราก็ยังเป็นตัวนี้อยู่ นี่
ไม่ใช่เราต้อง
อันนี้คือเราเปลี่ยนตัวมาเป็นตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่
อันนี้คือ
เราต้องดูเพื่อน
อันนี้คือเพื่อนนะ
ใช่
อ๋อ ในเมื่อเราไม่รอดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ เราก็ต้องไปดูเพื่อน
เราเดี่ยงเฮ้ย
ว่าเขาจะรอดไหม
เพื่อนเก่งนะเพื่อนเก่งอยู่นะ
เพื่อนเก่ง ผู้สาว
ผู้หญิง
ผู้หญิงผมยาว แอบในห้องน้ำเหรอ
ผู้หญิง
อ๋อ ห้องน้ำมันก็ทะลุได้
เออ
หมดเลยนี่
เข้าไปในนี้ตืด
เหลือสี่สิบวิ มีรอยเท้าให้เดินตาม
หรือ รอยเท้าหมี
จะรอดไหม เพื่อนจะรอดไหม
นี่คือรอยเท้าหมี
นั่นไง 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 โดน เรียบร้อย เพื่อนก็โดน สรุปเกมนี้ แพ้ใช่ไหม
แพ้เหรอ
เราแพ้เขา
เอ้ยสามคนที่แพ้
เรียบร้อย นั่นไง ตาแดงๆ แอบดูเราอยู่นะ
นั่นนี่น่ากลัว
นั่นไง <laughs> เออ ถ้าชีวิตจริงเราเจอแบบนี้เรากลัวไหม
ขอให้เลือกแมป
อยู่ๆมี
เออ ไม่กลัว
อะไรมาโผล่หน้าต่าง
ไม่กลัวก็ออกนอกบ้านไปดูแล้วก็ต่อยเลย
โอ้โห เก่งขนาดนั้นเชียว
เฮียเป็นไซตามะต่อยไซตามะ
โอ้ไซตามะ
ถ้าต่อยเป็นไซตามะ
ไปเริ่มกันใหม่เลย
เรื่องอะไรตัวอะไรอ่ะ
บทที่สาม ร้านขายของอ่ะ
นี่นะน่ากลัว
นั่น นั่นคือใครข้างๆคือใคร เพื่อนเหรอ
ไม่ แม่กับลูก
แม่กับลูก ว่ายังไงบ้าง
กำลังเดินซื้อของอยู่
อ๋อ มันคือร้านขายของ
ใช่แล้วว้าวมูอ่ะเราต้องไปทำอะไรอ่ะ
เราต้อง เราต้องไปทำไงต่อ โอ้โห ด่าน ด่านนี้เพื่อนเยอะเลย
อุ้ยเห็นหมี สามคนนะ
ก็เยอะกว่าเมื่อกี้
เราเพื่อนเพื่อนเพื่อนสองคนเราหนึ่งคน
ครับ
รวมเป็นสามคนไง
มันจะมีที่แอบเหรอที่เนี่ย มันเป็นร้านอาหารอะ
อืม
นี่ต้องเก็บกุญแจด้วยไหม
นั่นนี่ไม่ใช่กุญแจเราต้องไปหา
เก็บ ต้องไปหาอะไรอ่ะ
กุญแจอืม
อ๋อ นี่ไงมันมี
มีรูให้เข้าด้วย
ช่องมุด
ช่องมุดใต้ดินอันนี้มีอะไรไหมมืดอ่ะ
แล้วเราจะต้องเริ่มทำอะไรก่อน
อืมน่าจะหากุญแจ
กุญแจ กุญแจอยู่ไหน
ไม่ไกลไม่ไกล
เฮ้ย
อยู่ข้างๆเรานี่เอง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างๆเราเอา
โอ้ตาม ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ห้องไหนอ่ะ ห้องมันมืดไปหมดเลย
นี่คือ
นี่คือร้านอาหาร
แบบที่เก็บของ
อีกมิติหนึ่ง
นี่คือที่เก็บของ
นี่ห้องเก็บของ เก็บวัตถุดิบของร้านค้า
เราจะเข้ามาอยู่ในนี้กันทำไมอ่ะ
หาทางออกไม่เจอใช่ไหม นี่โต๊ะทำงาน
ต้องงานของ
อันนี้ห้องอะไร
ค้อนเราเรียกค้อนมาแล้ว
ห้องนี้
นี่คือหมีเราเรียกค้อนมาแล้วเราต้องมาหาที่ทุบหมีโชว์
ตู้โชว์ ดูหมีตัวใหญ่นั่นดิ หมีโชว์
ต้องโชว์เราต้องไปหาที่ทุบเร็วที่ทุบอยู่ไหนอ่ะ
ที่ทุบคืออะไรอ่ะ
ป้าจำได้ไหมอ่ะค้อนอ่ะ
ที่ทุบ ค้อน
ป้าจำได้ไหมอ่ะ
อ๋อ เรียกเรียกที่ทุบตกใจ <laughs> อ้าว เรียบร้อย เอ้า โผล่มาตอนไหนอ่ะ โผล่มาตอนไหนอ่ะ
ทำไมหมีเก่งอ่ะ
นั่นสิ จัมป์สแกร์ออกมาเลย
ไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหมีอ่ะ
เรียบร้อยเลย มีได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
มีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้เมื่อกี้สามสิบสามตอนนี้หนึ่งร้อยแล้ว
สามสิบสามหนึ่งร้อย
ได้ไวจัง รอ เรารอรอบใหม่
รอรอบต่อไปเราต้อง
รอบใหม่ กำลังจะเริ่มขึ้น
เริ่มแล้วยังยังไม่ ไปสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์
เลือกแผนใช่ไหมให้เลือก สวนสัตว์
ไหม
สวนสัตว์มันมีอะไร
สวนสัตว์เอาเพื่อเอาเลือกเป็นหมีหมี หมีหนึ่งตัว อันแรกเลย
มีหนึ่งตัว
อันแรก
เริ่มแล้วที่สวนีสัตว์
จ้าท น่าเพราะอันนี้อ่ะ
คุณพ่อ คุณพ่อ พาหนูไปเที่ยวสวนสัตว์หน่อย
เกียวแม่พาไปนี่พ่อ
ได้เลย เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวสวนสัตว์นะ แต่สวนสัตว์กลางคืนมันน่ากลัวนะลูก ผมไม่กลัวครับ ผมไม่กลัว ผมชอบสวนสัตว์
เนี่ย
ไปกันเลย
อาเกีย เราไปสวนสัตว์ไหนดี
สวนสัตว์
เราต้องไปหากุญแจ
หากุญแจเหมือนเดิม
อันนี้กุญแจแดง
มุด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 
ห้าห้าห้าอุ้ยหมีแพนด้าในรูปนั้นนะหมีแพนด้าหมี
หมี แล้วเราต้องเอากุญแจนี้ไปทำอะไรอ่ะ
กุญแจไปไข
ไขที่ไหนอ่ะเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย ใครอยู่ เฮ้ย
เอ้ยเปิดทำไม
อย่าไปยุ่งกับฉัน ฉันอึอยู่
ขอดูอีกเอ้ยขอดูอีก
ฉันอยู่ในห้องน้ำ ปิดประตูเดี๋ยวนี้
ขอดูอีก
เฮ้ย ยังจะแอบดูอีก คนปวดฉี่
เอ้ยเขาไม่ได้ฉี่อ่ะ
เขาอึ
ใช่เขาพูดผิด
<laughs>
เอ้ยจีราฟ
เอ้า
หมี
เรียบร้อย โอ้โห
จีราฟโดนหมีกำลังดู
โอ้โห ด่านนี้เป็นนั้นว่าเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ไปฝึกซ้อมกันใหม่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
อ่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย โอเค
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ Pluemprod โลดเล่น
โอเคเราอะใช่ไหม เรากำลังดูจีราฟอยู่เลย
ใช่ กำลังจะชมสัตว์เลย จะชมสวนสัตว์
โดนซะโกรธเลยอ่ะ
จำสแกร์มาตอนไหนไม่รู้อะ
ย่องเบามาก
เดี๋ยวไปเล่นกันต่อดีกว่า
บ๊ายบาย